พ่อขอเล่นเองได้ไหมอ่ะ ได้ไหม
เปิดแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับช่อง อ่ะ ตอนนี้ไปเล่น free Fire
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
เอ่อไปเล่น Free Fire กันเลยค่ะ ไปเข้า Free Fire ละรหัสผมไม่ค่อยมีอะไรมาก นะ
มือใหม่
ใช่มือใหม่ลงมาเล่น
มือใหม่ได้ไม่ไม่ได้พกกางเกงในติดตัว
อย่า น้องมันจะไป
วันนี้มาเล่นอ่ะไปเอาได้
อ่าใช่วันนี้
ยังไม่ได้แรงแบบ โทษทีพอดีแบบ
กาก
แรงแรงแกนอะช่วงนี้แบบแรงแกน
ขี้โห ของมัน
มีแคนแล้วด้วยมีแคน
ของมัน
แคนเทอร์โบ
ไปทุกคนไป free Fire
ที่เล่นน้องพูดไม่ใช่หรอ
มาป่ะเดี๋ยวได้
มาครับ นี่กิจกรรมเนาะ
มาครับ นี่แต่งตัวผมฮีโร่
เนี่ยครับ rank ผมครับ
ให้ ทุกคน
rank Grand ครับ Grandmaster ครับ
แรงเกน แรงเกน
แบบตึงที่สุดในทีมแบบ top หนึ่งของโลกอะ
ไปไปเล่นหมาไปเดียวได้ กด หนึ่งตัว ดูดิโอเคแพ้นะครับ
คนทุกคน
จังเห็บ
เจอพี่พูดชัดกว่า
ไป ตอนนี้เราได้เลือกปืนเราจะเลือกอะไรลูกซองเลยก็แล้วกัน เปิด อะไร เอ็ม พี สี่ศูนย์
ยู เอ็ม พี เฮ้ยใช่เหรอ
เอ็ม พี สี่ศูนย์ เอ็ม พี สี่ศูนย์นะครับตอนนี้ไป ไปวิ่ง วิ่ง ไม่รู้มันจะเจอใครไหมเจอใครไหม อ๋อนู่นเห็นไหมมันเป็นตัวอะไรขี้เหรอ จะมียิงไหม แอบก่อนตอนนี้ ไหนเนี่ยไปไหนแล้ว โดนดักแล้วกัน เสียงโคตรดังเลย เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะ โอเค ตอนนี้กำลังหาอยู่ อยู่นี่ ตัว มาทุกคน มาทุกคนมา เออ อืมมันอยู่ไหนครับเนี่ย ทุกคนมันอยู่ไหนอ่ะมันลงแล้วเหรอ เอ้ย
เกือบแตกครับ
จบเร็วอ่ะครับ
พอดีอยู่แรงเกเนาะแรงเกสีชมพู
แกสิ
แบบอันนี้เป็นแรงใหม่นะเขาแบบเพิ่งเปิดตัวใหม่แรง
ใช่ใช่ใช่
แรงแกนสีชมพู ไม่พี่ขอ แรงแรงใหม่นะแรงแกนสีชมพู
ใช่เลย อ้าวใครเลือกกูอ๋อก็คือ ไม่ขี้ เออคือต่อเดี๋ยวยิงตาย ฉันจะยิงหัวมันให้แตกเลยยิงมันเฮ้ยหลบก่อน กระโดด หนึ่งร้อยสองหนึ่งร้อยสอง
เกมนี้เขาไม่ได้บอกว่าต้องอัดหัวอัดตัวก็ได้อัด
ตึง ตึง ตึงอะครับเสียงแหบนิดหน่อย
เขาไม่ได้ป่วยนะครับเขาไม่มีเสียง
ไหนครับเนี่ยคุณอยู่ไหน ปัง ปัง
สวย
เสียบร้อยครับเสียบร้อย
นี่เราผัดตาคนละเล่นนะครับ
ใช
อย่าหาว่าคนหนึ่งกากคนหนึ่งเทพนะไม่เอานะครับ
่
ฝีมือก็พอๆกัน
มันจะหมดที่เท่าไหร่อะพี่
ฮะ
มันจะหมดที่เท่าไหร่
ฮะ นี่นะครับก็จะเป็นแบบ ในแคนพวกเราเนี่ยมีสองคนนะ
เออใช่มีวง
ไม่ไม่ใช่แคนดังเสีย
พี่อาการเล่นทั้งผมอยู่นะอุ้ย
ผมหัวหน้าแคนนะครับ
เออใช่ใช่ใช่ที่เล่นอยู่เนี่ยเพราะเพราะเพราะไม่ได้เล่น free fire เดี๋ยวเล่นตอนกลางคืนเดี๋ยวอัดคลิปได้ครับ เออยังไงนี้ ข้ามันพี่ข้ามัน เออ อืมโยนไปโยนไป โยนไป อ่ะตอนนี้พี่อาก้ากำลังอะไรเนี่ย วิ่งเขาวิ่งตอนนี้เขาวิ่งเขาวิ่งแล้วไงครับตอนนี้ เขาแตกครับ
จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์
ครับ เดี๋ยวตอนเดี๋ยวไปเจอกันตอนเข้านะครับบ๊ายบาย
เล่นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ